พี่ม่อน อยากกินด้วยอ่ะ
อนุญาต
อนุญาตอะไรอ่ะ
อนุญาตพี่สิงห์ไงครับ แบบ ขออนุญาตกินก่อนอะ
จะขอทำไมแปลก กินไปแล้วให้ขอเนี่ยนะ
คือพอดีว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้อะพี่ก็เลยพูดว่าแต่แล้วนี่ เรากินข้าวกันแค่สองคนเหรอแฟนพี่ไม่มาด้วยเหรอ
นี่ตั้งใจจี้ใจดำป่ะเนี่ย พี่โสดมานานแล้วยังหาใหม่ไม่ได้เลยเนี่ย
อย่างนี้ แม่ก็บ่นพี่แย่เลยดิ เห็นแม่ชอบบ่นว่าอยากอุ้มหลานอยู่ด้วย
ก็เห็นบ่นๆอยู่นะแต่หลังๆพอบ่นแล้วรู้ว่าไม่ได้อะไรก็เลิกบ่นไปเอง ระวังเถอะคิวต่อไปแกโดนแน่ม่อน
ไม่มีทาง แม่รู้ว่าบ่นม่อนแล้วก็ไม่ได้อุ้มหลานอยู่ดีอะ
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็อยากเห็นแกมีคนดูแลมีครอบครัวมีความรักที่ดีนะไอ้ม่อน แล้วนี่เป็นไงพอจะมีข่าวดีให้แม่บ้างไหม
โอ้ วันๆไม่ได้เจอใครเลยพี่จะไปมีได้ไงอะ
เอางี้ไหนๆก็กลับมาละ เดี๋ยวพี่แนะนำให้สักคนสองคนไหมเพื่อนพี่โปรไฟล์ดีๆเยอะนะ
ไม่เอาอะ พอดีว่า ม่อนมีคนคุยอยู่แล้วอะ
อะไรวะไหนตะกี้บอกไม่มีใครคุยไงไหนมีรูปปะพี่ดูหน่อย
ไม่อะ
โตโตกันแล้วจะมาเขินอะไรอ่ะ ไหน
เดี๋ยว เอาไว้ถึงเวลา เดี๋ยวม่อนจะพามาเจอพี่สิงห์ตัวเป็นๆเลยโอเคไหม
ตามนั้นตามนั้น ไปกินข้าวต่อ